특별한 날, 특별한 날.
วันพิเศษ วันพิเศษ
생일, 생일.
วันเกิด วันเกิด
백일, 백일.
วันครบรอบ100วันของเด็ก วันครบรอบ100วันของเด็ก
돌, 돌.
วันเกิดปีแรกของเด็ก วันเกิดปีแรกของเด็ก
집들이, 집들이.
งานขึ้นบ้านใหม่ งานขึ้นบ้านใหม่
어버이날, 어버이날.
วันพ่อแม่ วันพ่อแม่
스승의 날, 스승의 날.
วันครู วันครู
어린이날, 어린이날.
วันเด็ก วันเด็ก
결혼 기념일, 결혼 기념일.
วันครบรอบแต่งงาน วันครบรอบแต่งงาน
환갑, 환갑.
วันเกิดครบรอบ60ปี วันเกิดครบรอบ60ปี
칠순, 칠순.
วันเกิดครบรอบ70ปี วันเกิดครบรอบ70ปี
결혼 문화, 결혼 문화.
วัฒนธรรมการแต่งงาน วัฒนธรรมการแต่งงาน
결혼식, 결혼식.
งานแต่งงาน งานแต่งงาน
청첩장, 청첩장.
การ์ดแต่งงาน การ์ดแต่งงาน
축의금, 축의금.
เงินแสดงความยินดี เงินแสดงความยินดี
신랑, 신랑.
เจ้าบ่าว เจ้าบ่าว
신부, 신부.
เจ้าสาว เจ้าสาว
주례, 주례.
ประธานงานแต่งงาน ประธานงานแต่งงาน
하객, 하객,
แขก แขก
사진 촬영을 하다, 사진 촬영을 하다.
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
피로연을 하다, 피로연을 하다.
จัดปาร์ตี้หลังงานแต่ง จัดปาร์ตี้หลังงานแต่ง
폐백을 드리다, 폐백을 드리다.
คำนับแพแบก คำนับแพแบก